พระเอกคน ล่า วานมาตลอด ฝากชื่อทองหยอด ลูกนารายณ์ ฟังบ่งชี้ มาช่วยพี่สุภชัย ท่านอย่าเพิ่งนาย นาดแนง เวชยันตัวสอง ร้องส่ง พระมีเจต จำนง มินาย หาดาบดีจัด เพื่อมัดใจ เอาไว้ ลุกไล่ ยังแรง เพราะเป็นความประสงค์ พระทรงสั่งหา ดาบที่กำลัง มา แรง